สามสิบ กว่าวัน วรภัคธันยวงษ์ตัดสินใจลาออกจากตำแหน่งเพราะ เข้าไปพัวพันจากกระแสข่าวว่าด้วยเรื่องของสแกมเมอร์และมรสุมของกัมพูชาครับ
โอ้นี่ออกมาแถลงปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาเลยนะ
อืม อืม
และตัดสินใจลาออกควบคู่ไปด้วยนะ
ถือว่าเป็นรัฐมนตรีที่ ทำสถิติอย่างหนึ่ง
เหรอ
กี่วันนะ
สามสิบสี่อ่ะนี่นับจากวันที่มีโปรดเกล้าลงมานะแต่ถ้านับวันแถลงนโยบายเนี่ยแถลงนโยบายวันที่ยี่สิบเก้ากันยาเนี่ยก็
อ่า อืม
ก็ยี่สิบสี่วันฮะ
ถ้ามองในมิติของการเริ่มคิกออฟทำหน้าที่หลังจากแถลงนโยบายครับ วรภัคธันยวงษ์ชี้แจงถึงเหตุผลการลาออกว่าอย่างนี้
อืม นี่
พี่วี ผมไตร่ตรองอยู่ไม่นาน
ครับ
จึงตัดสินใจลาออกจากรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลัง เพื่อไม่ให้เรื่องส่วนบุคคล
ซึ่งยังไม่ยังไม่แค่ข้อกล่าวหานะเป็นเป็นแค่กระแสข่าว
อ่าเป็นภาระต่อรัฐบาล การตัดสินใจครั้งนี้เพื่อยืนหยัดหลักการความโปร่งใสและรักษาความเป็นอิสระของรัฐบาลในการบริหารประเทศครับ
ครับโอ้โหนี่
อืม
ต้อง <laughs> ออกที่แถลงข่าวกระผมไม่เคย
และยืนยันว่า ก็ผมเองเนี่ย อืม
และจะไม่เกี่ยวข้องกับกระบวนการทุจริตฉ้อโกง
อืม
หรือเครือข่ายอาชญากรรมข้ามชาติใดๆชีวิตการทำงานกว่าสามสิบปีของผมอยู่บนหลักความสุจริตโปร่งใส
อืม
และความรับผิดชอบ ต่อสังคมครับ
เสาหลักโดยส่วนตัวที่เคยพบกับผู้บริหารของ บี ซี Bank ที่เป็นประธานกรรมการของธนาคารชื่อมิสเตอร์เลียกยิ้มเคยพบกันแต่ผมไม่เคยเป็น กรรมการกรรมการบริหารหรือที่ปรึกษาใดๆของ บี ไอ ซี Bank Cambodia ไม่เคยได้รับเงินหรือผลตอบแทนใดๆการที่เขาเอารูปผมและชื่อไปลงเป็นที่ปรึกษาของกลุ่มธนาคารนั้นผมไม่เคยทราบมาก่อน ผมก็ไตร่ตรองอยู่นานแล้วก็ตัดสินใจว่าผมจะลาออกจากตำแหน่งรัฐมนตรีช่วยว่าการ กระทรวงการคลังนะครับ เพื่อไม่ให้เรื่องส่วนบุคคลของผมเนี่ยกลายเป็นภาระหรือเงื่อนไขที่อาจกระทบต่อความคล่องตัว และ ประสิทธิภาพของรัฐบาล
ท่านวรภัคมามามาแจ้งก่อนหรือท่านนายกให้คำแนะนำอะไรยังไงในการตัดสินใจเนี่ย
ยังครับเออคือผมได้ ได้รับเนี่ยเดี๋ยวผมจะไปอ่านอยู่ในรถที่บอกว่า ท่านจะทำรายงานมาให้ผมนะครับท่านเลขาเลขาผมมารายงานว่าท่านวรภัคได้แถลงข่าวแล้วก็ได้แจ้งว่าจะลาออก ก็เสียดาย นะครับแต่ว่ายังไม่ได้คุยกันเดี๋ยวก็คงจะโทรหาท่าน นะครับแต่ก็ต้องขอบคุณท่านที่ท่านได้แสดงสปิริต ไม่มีไม่มีใครกดดันอะไร ท่านก็คงคิดถึงภาพรวม
โอ้
การตัดสินใจลาออกของวรภัคธันยวงษ์นั้นไม่ใช่เรื่องธรรมดาครับ
ครับ
ก่อนหน้านี้ก่อนเข้าสู่ตำแหน่งวรภัคก็โดนมรสุมมาหลายละลอกไม่ว่าจะเป็นเรื่องเอิร์ธไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเกี่ยวพันกับเบนสมิธ
เออ
ไม่ว่าจะเป็นการเกี่ยวพันกับว่าด้วยเรื่องการลงทุนในตลาดหลักทรัพย์
ต้องบอกว่า
แต่วรภัคยังไม่ลาออกครับ
กระแสกระแสข่าวที่กดดันณวันนี้
เออ
จนทำให้คุณวรภัคลาออกเนี่ย มันเกิดมาแบบนี้ก่อนที่คุณวรภัคจะถูกแต่งตั้งแล้วคือมีข่าวก่อนที่มีชื่อตอนนั้นแล้วแต่ทางคุณอนุทิน
ใช่
ยืนยันว่ายืนยันว่าเพราะยังไม่มีความผิดอะไรใช่ไหมแต่สุดท้ายก็ทนแรงกดดันตรงนี้ไม่ไหว
ยืนยันครับ อืม key point สำคัญของวรภัคที่ตัดสินใจลาออกจากเก้าอี้รัฐมนตรีที่ดำรงตำแหน่งมาอย่างเป็นทางการหลังจากประกาศนโยบายสามสิบสี่วันนั้นมันมาจากอะไรบ้างพี่วี
อ่ะเบื้องลึกเบื้องหลังว่าอะไรบ้างฮะ
ตัดไฟจะลามไปการเมืองครับ
โอ้โหนี่แน่นอนครับต้องบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยก่อนหน้านี้ก็มีกระแสข่าวนะ
อ่า
ว่าก่อนที่นั่นมีสามรัฐมนตรีที่อยู่ในข่ายที่ต้องตรวจสอบคุณสมบัติกันแน่นเนี่ย
ครับ
ปปชเห็นว่าเห็นด้วยว่าผ่าน
อ่า
ขณะที่สำนักงานกฤษฎีกาบอกว่าไม่ผ่าน
ไม่ผ่านอ่า
สามท่านแหละ
<laughs> เรื่องราวเหล่านี้กำลังกลายเป็นปัญหาต่อมาปัญหาเรื่องสแกมเมอร์ครับ
ครับ ฮะ
สแกมเมอร์ไม่เพียงวรภัคธันยวงษ์แต่ลามไปถึงบรรดานักการเมืองในค่ายน้ำเงินอีกกลุ่มหนึ่งที่ชื่อกระชอนอยู่ตอนนี้
อ่ะ ปิดจุดอ่อนอะไรฮะ
ปิดจุดอ่อนเรื่อง
จรรยาบรรณ
จรรยาบรรณครับ
เออ
ปิดจุดอ่อนเลยต่อมาดับ ทางเชื่อมโยงไปยังเบนสมิธและกัมพูชากับรัฐบาล
เออ
สายน้ำเงินครับ
ตัดไปก่อนเลย
ตัดวงจรเลย
อ่าฮะ
เนี่ยดับไฟเรื่องสแกมเมอร์หลอกลวงออนไลน์ฟอกเงินและบ่อนการพนันทันทีเลยครับ
เพราะต้องบอกว่าเป้าหมายตอนตอนนี้นะฮะต้องบอกว่า เรื่องอื่นๆเรื่องปัญหาไอแนวนโยบายเศรษฐกิจเนี่ยกำลังรุ่ง
กำลังรุ่ง
และสร้างคะแนนนิยมให้กับท่านนายกอนุทินแต่สิ่งหนึ่งที่กำลังมาแรงและความน่ากลัวเนี่ยแล้วเห็นเห็นเห็นภัยแล้วนะ
อ่า ใช่
ก็คือเรื่องพวกนี้ เรื่องพวกนี้ถ้ายังเดินต่อไปเนี่ย จะเป็นจุดอ่อนรัฐบาลเลย
พี่วีเมื่อใดก็ตาม
ครับ
หากว่าหากว่าสหรัฐเดินหน้าว่าด้วยเรื่องการฟอกเงินแล้วมีคนในรัฐมนตรีเข้าไปเกี่ยวพันเมื่อไหร่ ยุ่งเลย
พี่โอเห็นยังที่เกิดขึ้นครั้งแรกนะ
อืม
ไปไปไปบล็อกเหรอไปไปฟีดเหรอ
ใช่
ผ่านไอ้คริปโตเนี่ย
คริปโตเนี่ยแสน
มาจากไหนล่ะใครทำใครทำ
มา สหรัฐนี่ไงและคนที่ถูกอายัดอยู่ที่ไหนแล้วอยู่ที่กัมพูชานี่ไง
โอ้โห
เพราะฉะนั้นเรื่องนี้
แล้วแล้วเส้นทางเงินก็เส้นทางเงินคริปโตนั้นไม่แน่ใจมาโจงในเมืองไทยกี่คน
ดับเลย ใช่ใช่
โอ้โห
ต่อมาตัดข้อกังขาของฝ่ายความมั่นคงกอรมน
อ่าฮะ
กองทัพ
ครับ
เรื่องบุคคลในรัฐบาลเข้าไปพัวพัน กับธุรกิจใหญ่ในกัมพูชา
เราต้องบอกว่ารัฐบาลนี้มีโอกาสที่จะเผชิญหน้ากับกัมพูชาเนี่ยสูงมาก
อืม
อะไรที่เป็นเงื่อนไขต่างๆเนี่ยก็พยายามดับให้หมด
ใช่เพราะฉะนั้น
ใช่ไหม
ตัดวงจรตรงนี้ออก
ครับ
วรภัคก่อนหน้านี้เจอมรสุมในสองเรื่องนี่แหละครับ
ครับ
เรื่องแรกก็คือเป็นหนึ่งในสามสิบสองคน
อืม
ที่ถูกปปชแจ้งข้อกล่าวหาว่าด้วยเรื่องของ ทุจริตจากการปล่อยกู้ให้กับกลุ่มเอิร์ธวงเงิน หนึ่งหมื่นสองพัน กว่าล้านบาท
ครับ
ดี เอส ไอ เนี่ยส่งสำนวนให้ปปชตั้งแต่ปี หกสิบถึงหกสิบสอง
ซึ่งตอนนั้น ดรเอกนิติ นิติธนภาสรองนายกและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคลังเนี่ยเป็นประธานกรุงไทย
เป็นประธาน
กรุงไทย
ธนาคารกรุงไทยแล้วเดินหน้าให้ส่งสำนวนให้กับ ดี เอส ไอ ครับ
ครับ
ต่อมา ว่าด้วยเรื่องพัวพันกับเบนจามิน
อ่าฮะ
เบนสมิธนี่แหละ
ครับ
ยิมเลียก
ครับ
ซึ่งเป็นประธานของ บี ไอ ซี Bank ที่กัมพูชา
ซึ่งวันนี้คุณวรภัคก็มาชี้แจง
ว่าไม่เกี่ยวพัน
ปฏิเสธข้อกล่าวหาตรงนี้ทั้งหมดเลยไม่เกี่ยวข้อง
ไม่เกี่ยวข้องแต่ข้อมูลเหล่านั้นถูกกระจายออกไปในหลากหลายมิติ
ครับ
วรภัคประกาศ ตัดไฟ ก่อนที่ลมมันจะพัดพือเข้าไปใส่
ตัดไม่ปัญหาคือ
รัฐบาลสี่เดือน
ตัดเองหรือว่าคนอื่นบอกให้ตัด
ผมว่าคนอื่นบอกให้ตัด <laughs>
<laughs> ตัดไฟเพื่อไม่ให้ถึงใครฮะ
ไม่ถึงใครครับคุณดูนะวรภัคตัดสินใจรอบนี้อนุทินสบายใจเยอะเลย
นี่หลายๆคนนะ เออใช่ไหม
ผมเชื่อว่าครูใหญ่ก็โล่งอก
ครูครู
ผมเชื่อว่าเอกนิติ ก็โล่งใจครับ
โล่งใจใช่ไหม
โล่งใจครับ
เพราะทำงานคู่กันแค่แค่วันก่อนนะเอ่อมีข่าวว่าท่านรองนายกเอกนิติเนี่ยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคลังด้วยเนี่ยจะตั้งคุณวรภัคมาสอบเรื่องสแกมเมอร์
ใช่
ทัวร์ลงเลยกำลังแบบ
ทัวร์ลงทีเดียวเลย
เป็นแบบคะแนนนิยมกำลังมา <laughs> คือกำลังลุ่งลุ่งเลยทัวร์ลง
พี่เอาพี่วีคุณผู้ชมลองดูการตัดสินใจลาออกในวันนี้ของวรภัคไม่ใช่เรื่องที่เกิดขึ้นในวันนี้ครับ
ทัวร์ลง ถูกต้อง
แต่เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นก่อนหน้านี้และมีการยกเรื่องนี้มาหารือว่า กรณีของวรภัคกับสแกมเมอร์นั้นกำลังทำให้รัฐบาลเดินหน้าไปอย่างมีแนวโน้มที่ดีนะยากมากขึ้น
แต่เขาบอกว่ากรณีของวรภัคเนี่ยถ้าเทียบกับมีอีกหลายคนที่หลายคนที่ถูกพาดพิงเนี่ย
อืม
ดูจะเล็กไป
ใช่
ดูเล็กมากๆเลยคำถามเมื่อวรภัคลาออกเนี่ย
เออ
ครั้งต่อไปจะกดดันให้คนอื่นไหม คนอื่นไหมเนี่ยสี่ห้าหกคนเนี่ย
มาตรฐานทางจริยธรรมทางการเมือง
มาตรฐานเนี่ย มันจะกดดันไหม
ไม่ใช่ ได้มาโดยกฎหมายครับแต่ได้มาโดยเรื่องหนึ่งครับ
ครับ
สำนึกที่ดีงามของนักการเมือง
ก็นั่นไงจะกดดันไหมที่แบบ
อ่า กดดันคนอื่นแน่นอนพี่วี
ที่มีข่าวมีข่าวอยู่จะกดดันไหม
โอ้โห
โอ้โหคนคนอื่นแล้วดูหนักกว่าเยอะ
หลากหลายเลย เออ
ครับ
ตอนนี้มรสุมในเรื่องหนึ่ง
ครับ
ว่าด้วยเรื่องของการเข้าไปพัวพันกับเบนสมิธ
อ่า
พัวพันกับยิมเลียก
ครับ
และพัวพันกับเงินบางอย่างของคนที่เข้าไปอยู่ในกลุ่มอุตสาหกรรมสแกมเมอร์
ครับ
คริปโต
ครับ
บ่อนการพนัน
โอ้
ตอนนี้กำลังกระชอนครับ
ครับ
การตัดไฟแต่ต้นลมรอบนี้ ของวรภัคจะสกัดและสร้างผลงานให้รัฐบาลได้หรือไม่ไม่มีใครรู้รู้เพียงแต่ว่ากระดานหกคนอื่นเนี่ยสะเทือนอยู่
ที่ต้องดูต่อไปเมื่อการตัดสินใจลาออกของคุณวรภัคแล้วเนี่ยจะกดดันไปที่นักการเมืองอื่นๆที่มีการตั้งคำถามทั้งฝ่ายค้านจากพรรคประชาชนทั้งภาคประชาชนที่กำลังถามอยู่บุคคลที่เกี่ยวข้องเนี่ย จะดูออกมาเป็นยังไงนี่น่าสนใจจริงเพราะจับตาหลังจากนี้การลาออกจะส่งผลดีต่อรัฐบาลหรือว่าจะยิ่งกดดันรัฐบาลมากขึ้น